สวัสดีครับ สบายดีทุกคน Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้าจากอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราจะไปต่อแล้ว เราพักอยู่ที่อุบล2 วันและพักผ่อนแล้วก็ไปทำบัตรที่หายไปเนาะ วันนี้ก็ เกิดอาการตื่นเต้นที่จะเดินทางขึ้นมาต่อ แล้วเราก็จะขึ้นเหนือทุกคนเราจะไป ขอนแก่นเนาะ เราอาจจะพักอยู่ที่ขอนแก่นแต่ว่าดูก่อน ว่าเราจะโดน น้ำพัดไปหรือเปล่า <laughs> เห็นเขาว่าพายุเข้าฝนตกหรืออะไรแต่ผมก็ดูอยู่แต่ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแบบอันตรายหรอก เดี๋ยวเราไป สถานที่ที่เรายังไม่เคยไปก็คือขอนแก่นแล้วก็ ที่เราจะผ่านนิดเยอะเลยที่เราไม่เคยไป เดี๋ยว ไปดูกันว่า เราจะมีอะไรตื่นเต้น มาเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูกันบ้างครับ บรรยากาศอุบลก็ดีจัดขนาด
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง
พร้อมไหม
พร้อมลุย
พร้อมนั่งรถ เบาะนิ่มๆไหม
โอ้ยไม่นิ่มเด้อแข็ง
<laughs>
แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเมื่อยนะคะ มันก็โอเคนะคะ นั่งได้เรื่อย
แต่วันนี้ตาไม่แดงทุกคนตื่นมาตาไม่แดงแต่ก็เคืองตาอยู่ไม่รู้ตาไปทำอะไรให้ก็เคืองตา
ๆอาจจะแบบว่าสูงแสงเกินไปเนาะ
อุ้ยเห็นท้องฟ้า ปะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาต
เดินทางต่อ
เดินทางต่อแล้วครับ บายบายที่พัก ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดศรีสะเกษ
ในเขตก็มีที่เที่ยวเยอะ
ไปกันต่อเลย ทุกคนบรรยากาศของการเดินทางเนาะ อากาศดี ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งวันจนกว่าจะถึงขอนแก่นนี่คือ สวรรค์เลยแหละ ตอนนี้เราแวะกินข้าวกันอยู่ที่ ร้านลาบนะทุกคน อยู่ที่ศรีสะเกษครับ ผู้สาวปีใหม่หิวมาก บนตลอดทางเลย หิวข้าว หิวข้าว
11 โมงละ
11 โมงแล้วยังไม่ถึงไหนเลย
ยังอยู่ศรีสะเกษอยู่พี่น้องอำเภอกันทรารมย์เลย
ไปเรื่อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุด ไปไปหยุดหยุด แฟนไม่หงุดหงิดก็หยุดบ่อยๆ <laughs> อันนี้คือ คำขวัญที่พี่ตั้งเอง
ใช่เหรอ
ไป เอาบอกหิว ลุยเลย
กองเขาหน่อยค่ะแม่ตาย
อันนี้อะไรลาบ
หลับ หลับปุ๊บ
เขามีแต่กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ อันนี้โหดจัด อันนี้กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ตาย
<laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าว บ่ไหวแล้ว อืม อร่อยมาก
ทุกคน ดูมือ <coughs> ดูมือผมทุกคน ไหม้เลย ขี่รถ หลังมือแบบแดดเผาไหม้เลยทุกคน
นี่แหละเนาะพี่น้อง รสชาติคนศรีสะเกษเขา รสชาติคือบานๆ
แซ่บ
อืม แบบ
แม่ผุยดูคลิปนี้ไม่ต้องห่วงเด้อ ปีใหม่ไม่ได้อึดได้อยากหรอก <laughs> แต่ข้าวเหนียวที่นี่ ที่ฝั่งไทยไม่เหมือน ข้าวเหนียวบ้านปีใหม่เนาะ
นั่นมันยังไงคะ
บ้านปีใหม่จะนุ่มกว่า เม็ดมันจะใหญ่ๆกว่า แล้วมันจะนุ่มกว่า คือจิ้มกับอะไรก็กินอร่อยไปหมดอ่ะ กินกับน้ำปลายังได้เลย
มันด้วยบรรยากาศหรือเปล่า
นุ่ม ไม่แน่
ขอบคุณกับเขาแล้ว
มาทุกคนขอตัวกินข้าวกันครับ โอ้ มาอีกแล้ว
แม่ไปเก็บบักนาวให้อีกก่อนหลังบ้านหามันเปรี้ยว
จ้า
โอ้ ต้มแซ่บ นะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ของแท้ ของแท้อยู่ที่ศรีสะเกษ
อืมแซ่บ แม่เราไปเก็บมักนาวมาให้เพิ่ม <laughs> เราว่ายันสมบ่พอ แสบเนาะ
อืม
แสบเลยพี่น้อง อันนี้อยู่
เพิ่มอีกค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อยากเปรี้ยวบ่พอจ้า
โอ้ยพี่น้องแสบได้หันอยู่ข้างทาง มา
โอ้
ตอนเน้นๆพี่น้อง ใส่บางหน้าอีกบ่
นี่พี่ใหม่ที่นี้ นี่ เอ็นแก้วเอ็นแก้ว
พี่ใหม่ไม่ชอบกินเอ็นแก้ว พี่ใหม่มากินใส่กับเครื่องใน
เอา อ้าวอยู่ด้วยกันได้แล้วอย่างนี้ นี่คือผลงานทุกคน เรียบร้อยอร่อยเหาะ ปีใหม่กินข้าวเหนียวคนเดียว3กระติบ โอ้โห
ไม่จริงเด้อพี่ใหม่กินอันเดียวพี่กินสอง
เดินทางกันต่อเลยเนาะ
จ่ายเงิน จ่ายเงินก่อนจะเดินทาง
อ๋อ ไป คนมีกระเป๋าก็จ่ายเงินด้วย
คิดเงินหน่อยจ้า เด้อพี่น้อง มากิน
กินจะฝนตกฝนลงแล้วนะ
แม่จ้าร้านเจ๊พร อยู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้อง
อร่อยอร่อยมาก
แซ่บเนาะ
เอาละครับทุกคนตัดภาพมาอีกทีหนึ่งเข้ามาอยู่ใน DIY มาหากระเป๋าสะพายใหม่เนาะแต่ว่า จะให้ปีใหม่ใช้อันใหม่แหละเดี๋ยวผมใช้ของปีใหม่ สีส้มๆเลยจะได้ไม่หายน่าจะได้มองเห็นได้ <laughs> เลือกดีๆเด้อเอาอันที่แข็งแรงแข็งแรงหน่อย
แข็งแรง แล้วก็ไม่กินไม่เข้า เฮ้ย ค่อยๆนะ ไม่กลัว
หรือว่าเขาคิดว่าเราจะเอาอาหารมาให้เขาเปล่าวะ
ใช่ค่ะ อุ้ยเต็มถนนเลยค่ะ จอดได้ไหม
ไปจอดเดี๋ยวเขานี่ เขาประกบเรา
โห พี่ค่ะ
ทุกคน สุดยอดบรรยากาศอีกแล้วถนนเส้น 2351
ถนนดีมาก
เหมือนถนนใหม่อ่ะ เหมือนถนนใหม่แล้วบรรยากาศแบบโอ้แม่เจ้า
หนทางประเทศไทยโคตรดีพี่น้องเอ้ยโคตรแบบว่าถนนโคตรดี
ไม่รู้ว่าอยู่อำเภอหรือจังหวัดอะไรแล้วแหละตอนนี้ออกมาจากศรีสะเกษหรือมั้ง
เฮากินข้าวแล้วก็มาเนาะเส้นที่ออกมาจากศรีสะเกษพี่น้อง
ไปกันต่อเลย ทุกคนตอนนี้เราก็ หยุดพักที่ศาลาพักร้อนเพื่อใส่เสื้อกันฝนเนาะ เพราะว่า นู่น มืดตึ๊บปลึบตึ๊บตือ ดูต้นยางดิ ภาคอีสานนี่จะมีต้นยางแบบนี้เยอะมาก ต้นใหญ่ๆที่สุดทั้งนั้นเลยเนาะ ขอต้นเดียวเนี่ยปลูกบ้านได้เลยเนาะ ไปใส่เสื้อกันฝนก่อน เอาละทุกคน หลังจากที่เราถูๆไถๆรถกันไปประมาณ20นาทีเนาะ ก็นี่ดินสีแดงนี่คือดินลาวนะ ดินลาวข้ามมาไทยไม่เสียภาษีนะ แต่ว่าก็ไม่100%เนาะ แต่ก็แค่อยากเอา ผมแค่อยากเอาดินสีแดงออกแล้วก็ดินที่มันติดอยู่ในหม้อน้ำอ่ะ มันบังลมไม่ให้ลมเข้า แล้วก็ล้างรถก็เจอแผล2แผลเนาะทุกคน ตัว ภาษีพรบ หลุดหักหายไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปแจ้งเนาะแล้วก็ ฝาครอบ ตรงนี้ ก็บินหายไปเหมือนกัน ก็ได้2แผล แต่ก็ไม่เป็นไร ต้องมีมั่ง ผู้สาวปีใหม่ช่วยขัดอย่างดีเลยทุกคน ปะฝนก็หยุดพอดีเลยล้างรถเสร็จ เดี๋ยวไปลุยกันต่อเนาะ ทุกคน บ่าย 4:50ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นครับ เฮ้ยมีที่เที่ยวเยอะด้วยนะน่ะ
ใช่ค่ะ
ไป หาที่พักแล้วลุยกันต่อ ขอนแก่นไม่ธรรมดานะ มีทุกอย่างอ่ะ
เมืองใหญ่เนาะ
เมืองดีเลยแหละเนาะ ถนนเขาโคตรดีเลยอ่ะ บ้านเมืองก็สะอาดสะอ้านเนาะ
ถนนที่เฮาขี่มาแบบอย่างดีเนาะจากจังหวัดอุบลศรีสะเกษมาขอนแก่น ถนนแบบดีแฮงงามแฮง
ทุกคน ขอนแก่นคือขั้นเทพเลยเด้อ โอ้โหโคตรใหญ่อะ ระยองชิดซ้ายละ อันนู้นอะไรทางเข้าอะไรอะ เดี๋ยวไปหาลุย ที่พัก
ครั้งแรกนะนี่
โอ้โห
ใหญ่แฮงเนาะทุกคน จังหวัดขอนแก่น เจริญขนาดถนนหนทาง บ้านเมืองเนาะพี่น้อง เจริญทันสมัยใหญ่
ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งทุกคน หาที่พักได้แล้วครับ อยู่ที่บ้านฝางรีสอร์ทครับ เป็นที่พักเป็น cabin น้อยๆ คืนละ400ครับ แต่ดีครับ ดีมาก ดีสำหรับราคา โอ้โห เมื่อกี้นี้เข้ามาในเมืองขอนแก่นนะ ผมตะลึงตามากเลยว่าขอนแก่นเป็นเมืองที่ใหญ่มากเลยครับ แบบว่าผมคิดว่าขอนแก่นเป็นเมืองเล็กๆ โห แต่นี้แบบใหญ่อลังการงานสร้างมาก เผลอๆแบบ โอ้ ใหญ่ใหญ่ มีทุกอย่าง <laughs> มีห้าง มีทุกอย่างจริงขอนแก่น โห ตอนแรกว่าจะเข้าไปขี่รถเล่นตอนกลางคืนเนาะ แต่ว่าเห็น โอ้ ไฟแดงรถติด ก็เลยไม่ไปหรอก เดี๋ยวเอาของลงจากรถแล้วก็จะไปหาอะไรกินกันครับ หลังจากที่เราได้ที่พักทุกคน เราก็ <laughs> ปีใหม่บอกว่าอยากกินหมูกระทะเนาะ แต่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ร้านหมูกระทะนะครับ เมื่อกี้นี้เรา search ใน Google หาร้านหมูกระทะเนาะ แล้วเราก็ตามไป โอ้โห พาพวกผมเข้าไปแบบข้างวัด ข้างป่าช้า ข้างหลัง เป็นป่า เป็นทางดิน
น้ำท่วมอีก
ลุยน้ำอีก โอ้โห แล้วเข้าไปเป็นทุ่งนาแบบทึบๆ เข้าไปเจอร้านหมูกระทะ ร้านหมูกระทะปิดทึบ ไม่มีไฟเลย
น่าจะปิดนานแล้ว
แล้วหมาเห่า โอ้ย กลัวหมากัด กว่าจะกลับรถได้ ก็เลยออกมาครับ แล้วก็มาเจอร้านกุ้งเผา หิวข้าวแห้งก็เลยสั่งกุ้งเผากับข้าวผัดกินกันทุกคน
ว่าสิได้กินหมูกระทะแซ่บๆ
โอ้ เสียดายเมื่อกี้นี้ ถ้าถ่ายคลิป โอ้โห ฮาเลย น่ากลัว น่ากลัวเกินจนแบบว่า ไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> รีบออก อาหารของค่ำคืนนี้ก็มาแล้วครับ กุ้งเผาข้าวผัด หิวมากๆทุกคน กุ้งเผา1 กิโลปีใหม่บอกว่ากินไม่หมดเดี๋ยวจะกินให้ดู <laughs> หลังจากที่ไปกินกุ้งเผาเนาะ โอ้โห ผมบอกแล้วผมคิดอยู่ว่าทำไม ไม่มีคนอยู่ในร้านนั้น ทั้งที่ ทำเลก็ดีแบบร้านก็ดีนะแต่ไม่มีคนนั่ง เพราะว่า เอาง่ายๆไม่ต้องอะไร วันนี้เป็นวันที่ผมกับพี่แม่เสียดายตังค์มากที่สุดในการกินอาหาร 850 บาท แต่ว่า ต้มมาม่าดีกว่า เนาะจะได้ตังค์มาก โอ้โห ไม่รู้ว่ารู้แล้วแหละว่าทำไมไม่มีคนนั่ง
เสียดายเงินเนาะ
โอ้โห
850 บาท เป็นการกินอาหารที่อยากออกมา
โอ้โหไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกินเสร็จอะไรเลยแบบ เป็นอะไรที่แย่มากบรรยากาศโอ้
บรรยากาศร้านดีอยู่แต่ว่ารสชาติอาหารไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่
บรรยากาศร้านดีแต่มีแมวมากระโดดใส่เราเราจะกินก็ต้องไล่แมวโอ้ย ไล่ก็ไม่ไป <laughs> ปีใหม่ก็กิน ของเปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวนะมันหวาน
นะ กล่องละ200ไม่ต้องเสียดายหรอกเดี๋ยวถ้ามันไม่ดี โอเคครับทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ จากอุบลราชธานีมาถึงขอนแก่นแล้วเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะล่องขึ้นเหนือไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นทุกคน ส่วนมากก็อยู่บนรถ มอเตอร์ไซค์เนาะเดินทาง เดี๋ยว ถ้าขึ้นไปถึงภาคเหนือแล้วน่าจะมี อะไรตื่นเต้นหรือวิวที่สวยบรรยากาศดีๆมาให้ดูกันครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามา คอมเมนต์กันว่าเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอตัว พักผ่อนอาบน้ำโอ้โหอย่างกับซอมบี้เลยขับรถ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็ยิ้มครับขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับบ๊ายบาย